นั่นพันยา
อืม
ขยับเข้ามาครับ ห้องเจ็ด
เขาบินไปวันที่ยี่สิบห้ากันยา
ปีไหนครับ
หกสาม
ปี 63 ใช่ไหม ไปทำงานอะไรครับ
เกษตร
ไปทำงานเกษตรใช่ไหมครับ อืม แล้วทราบข่าวที่เขาโดนเนี่ย ได้ทราบข่าวยังไงครับ
พี่ชายของสามีค่ะ
ก็โทรมาบอกใช่ไหม
ค่ะ
อืม แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าสามีโดนระเบิด
อ๋อ โดนระเบิดใช่ไหมครับ ที่ ที่ ที่สถานที่ทำงานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่ากำลังทำงานอยู่แล้วระเบิดก็มาลง อ๋อ ครับ อืม
พอดีพี่ชายเขาโทรมาบอกสามี เออภรรยาเขาค่ะ
อืม ครับ โทรมาบอกภรรยา ครับผม ก็เลยทราบข่าว อืม
อาบน้ำอาบหยังฟ้าวเมี้ยนแต่งตัวไว้เด้อ เตรียมไว้
มีเสียงหวอเตือนก่อนนะครับ ประมาณห้าวินาทีนี่นะครับลงเลยครับ ดังสองครั้งครับ
หวอดัง 2 ครั้ง
เสียงหวอเตือนครับครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงครับ
ประมาณห้าประมาณห้าห้าวินาทีก็ลงเลยครับ ต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ
อ๋อ หะ ไอ้ ไอ้ พี่ห่าง อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณกี่เมตรครับ
ของผมอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละครับ
ประมาณ 20 เมตรเลยเหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นเห็น เห็น เห็น เห็นลงร่างของพงษ์พันธ์ไหม เป็นยังไงบ้าง พงษ์พัฒน์เป็นไงบ้าง
มือนกสะเก็ดมันจะโดนคอตรงเนี้ยนะครับประมาณนิ้วหนึ่งเลยครับ
สะเก็ดระเบิดโดนคอ
ครับ
ทำให้เสียชีวิตคาที่เลยใช่ไหมครับ
คาที่เลยครับ
ครับผม ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ ที่เห็นเหตุการณ์คาตาอย่างนั้นครับ
ตกตกใจมากเลยครับทำแรงไม่ถูกเลยครับ
อืม ครับ
อุ้มน้องได้ขึ้นรถเข้าบ้านหาทหารเลยครับ
อุ้มพงษ์พัฒน์ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นรถเลยใช่ไหมครับ
ครับ อุ้มสองคนมีมีอีกคนนึงเขาสาหัสมากโดนที่ขาครับสะเก็ดเขาที่หัวเขา
โดนโดน โดนที่ขาใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ครับ
อีกอีกคนนึงก็โดนเข้าเต็มเต็มๆทั้งหลังทั้งหลังทั้งทั้งหน้าเต็มเต็มๆหมดเลยครับ
ทั้งสองทั้งสองคนนี่เสียชีวิตคาที่เลยไหมหรือเปล่าครับ
ทั้งสองคาที่เลยครับ
สองคนเสียชีวิตคาที่ครับ
ครับผมครับ
อีกคนหนึ่ง
เออ
อีกคนหนึ่งสาหัส
เรา
ครับ
เราได้แสดงความจำนงกลับบ้านไหมครับ
ผมว่าจะเคลียร์เรื่องน้องก่อนครับค่อยค่อยกลับบ้านทีหลังครับ เคลียร์เรื่อง
ศพน้องใช่ไหมครับ
งานเรื่องครับต้องเคลียร์เรื่องเงินเงิน
ศพศพศพพงษ์พัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เรื่องเงินเรื่อง
นายนายนาย
นี่ด้วยครับ
นายจ้างเขาช่วยดูแลไหมครับ
ยังไม่เห็นหน้านายจ้างนายจ้างเลยครับแต่เมื่อวานครับ หายเลยครับ
นายจ้างหายเลยอืม
ตั้งแต่
รอดูวันนี้ครับเขาจะทำยังไงยังรอดูอยู่ครับ
แล้วแล้วพวกเราอยู่กันยังไงครับ ตอนนี้ครับ
ก็อยู่อย่างระแวงระแวงนี่แหละครับ
อืมอาหารการกินนี่มีไหมครับ
อยู่ในห้องครับ มีอยู่ครับ พอมีอยู่ครับ
อาหาร
อืม
พี่เดชครับ
แต่ห่วงแต่ห่วงต่อแต่การสู้รบเนาะ
อาหารการกินก็เก็บไว้ตอนทำงานนั่นแหละ
อ๋ออาหารอาหารก็ตุนเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ซื้อซื้อมาไว้ตอนทำงานแล้วก็กินไปเรื่อยๆกิน
อืม
เก็บตุน
เรื่อยอย่างนี้
อยากให้นายกรัฐมนตรีประเทศไทย ช่วยพาน้องกลับบ้านเร็วๆด้วยนะครับ
อืมครับผมครับ เราจะกลับบ้านด้วยไหมครับ
ผมว่าจะกลับทีหลังครับ
อืม หลังจากเอาศพน้องกลับก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับจะเคลียร์เรื่องเงินเรื่องเงินน้องทำงานครั้งนี้ด้วยครับ
อืม
ไปไปเอาไปรับไป
อืมครับผมครับ โอเคครับ